วัสดีนะคะทุกคน มี เอฟ ซี ขอให้อาจารย์อ่านเสภาขับเสภามาให้ฟังนะคะ วันนี้ก็เลยมีเวลาลองอ่านเสภามาให้ฟังดูนะคะ ขุนช้างขุนแผนเนาะ เออ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอะไรเอ่ยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไอ้คุณเที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญเอ่ยไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือนแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนเอ่ยจะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัวเอ่ยแม่วันทองของลูกจงกลับบ้านเขาจะผ่านว้าวุ่นแม่ทูลหัวจะก้มหน้าลาไปมิได้กลัวเอ่ยแม่อย่ามัวมองนักจงหักใจ